รองประธานศาลอาญาระหว่างประเทศหรือ ICC ชื่อฮันปีเตอร์คาอูชาวเยอรมันที่โรงแรมโฟร์ซีซั่น
ค่ะ ค่ะก็ไปพร้อมกับกรมพันธ์ด้วยนะคะแล้วก็มีแกนนำนปช.ท่านอื่นๆด้วยค่ะบอกว่าที่เดินทางไปพบกับรองประธานศาลอาญาระหว่างประเทศ ICC เนี่ยนะคะก็เพื่อที่จะแนะนำคณะรักษาการนปช.ชุดใหม่แล้วก็จะสอบถามถึงแนวทางการปฏิบัติด้านสิทธิมนุษยชนให้เท่าเทียมกันด้วยซึ่งทางคุณฮันส์เนี่ยอยู่ในระหว่างการสัมมนาก็แวะออกมาประมาณ15นาทีนะคะมาเข้าพบกับคณะของคุณธิดารวมไปถึงคุณจตุพรค่ะคุณธิดาหลังจากที่เข้าพบกับคุณฮันส์เสร็จเนี่ยนะคะก็บอกว่ามีการอธิบายแนะนำตัวเองแล้วก็พูดถึงนโยบายของคณะรักษาการนปช.ชุดใหม่แล้วก็มีการแลกเปลี่ยนปัญหาเทคนิคในเรื่องของการดำเนินงานพูดคุยเรื่องของทั่วไปด้วยในส่วนของนปช.ไม่ใช่แค่ยื่นเรื่องต่อศาลอาญาระหว่างประเทศกรณีเหตุการณ์การสลายการชุมนุมจนทำให้มีผู้เสียชีวิตเท่านั้นนะคะแต่ว่าจะยื่นฟ้องในหลายหน่วยงานด้วยซึ่งทางรองประธาน ICC เนี่ยก็บอกว่าไม่สามารถพูดอะไรเกินระเบียบได้แต่ว่าก็มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลซึ่งกันและกันค่ะ
ครับ ขณะเดียวกันนะฮะปิดท้ายเมื่อคืนนี้เนี่ยก็มีการประกาศนะฮะว่าจะเปลี่ยนวิธีการชุมนุมเป็นเดือนละ1ครั้งที่ราชประสงค์
ค่ะ
นะฮะความจริงเขารำลึกกันเนี่ยราชประสงค์เนี่ย19 ถ้าเป็นคอกวัวราชดำเนินเนี่ยวันที่ 10แต่ว่าครั้งต่อไป13กุมภาพันธ์เป็นวันอาทิตย์ก่อนวันวาเลนไทน์
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้เนี่ยนะฮะยังไม่กำหนดสถานที่
ค่ะ
นะครับ จากนี้เขาประกาศว่าจะยกระดับการชุมนุมคุณธิดาประกาศว่าจะชุมนุม100,000 คนนะฮะ เดี๋ยวเราตามกันดูกันแล้วกันครับ